อ่ะเป็นยังไงบ้างความกดดันมาอยู่ที่เราแล้วเพราะเราเป็น
คู่เปิด
คู่เปิด
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
อะไรนะตัวก่อนเรื่อง
ครับ สวัสดีครับ ยิมครับ จากเรื่องเกิดใหม่อีกครั้งเป็นคาสโนวาครับ
ครับสวัสดีครับเปรมครับจากเรื่องเกิดใหม่ครั้งเป็นคาสโนวาครับผม
อ่ะให้พูดถึงโปรเจกต์นี้ก่อนโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างรอบหนึ่ง
อืมโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลยครับ เป็นอาณาจักรของซีรีส์วายก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ My Universe ครับ จะรวมซีรีส์วายทุกคู่เลยประมาณ สิบเอ็ด คู่ สิบสอง เรื่องครับ
เราพูดเราเป็นความจุดเด่นยังไงคะเรื่องนี้
อืม
ก็คู่เราก็เป็นคู่คู่เปิดเลยครับเป็นโหมโรงเลยครับก็ตื่นเต้นมากครับ
คือคือในเรื่องแต่ละเรื่องครับมันจะมี mood แต่ละอย่างที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยครับแต่ว่าเรื่องของยิมกับเปรมเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่เปิดค่อนข้างที่จะเป็นดราม่าหนักพอสมควรในโปรเจกต์นี้เหมือนกันครับ
ดราม่า
อันไหนเล่าเล่าเรื่องเรา in detail เรื่องเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่องราวนะครับจะเกิดขึ้นที่ว่าปลื้มครับเป็นวิญญาณแฟนของขุนเขาครับเขาต้องไปอยู่ในร่างของคิมครับที่เป็นคาสโนวาครับต้องบอกเลยว่าเป็นร่างที่เขาแบบว่าเกลียดมากๆเลยครับแต่เขาต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในร่างของคนนี้เพื่อตามจีบขุนเขาครับแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่ข้อจำกัดหนึ่งครับคือว่าถ้าเกิดใครที่ล่วงรู้ตัวตนเราเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีครับ
อืม
ครับในส่วนของตัวขุนเขาเองนะครับก็คือเป็นเด็กปีสี่ที่กำลังจะเรียนจบแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ move on จากความรักครั้งนี้แล้วคือแฟนเขาก็เสียไปตั้งสองปีแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเรายัง move on ไม่ได้สักทีก็เลยตั้งใจจะทำโปรเจกต์จบรอบเนี้ยแล้วก็จบไปกับมันเลยแต่ปรากฏว่าก็ดันมาเจอคนที่ทำไมนิสัยมันคล้ายแฟนเราจังแต่ดันอยู่ในร่างคนที่เราก็ไม่ได้ชอบเลยเข้ามาจีบเข้ามายุ่งกับเราแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามครับผม
อืมจริงๆคือแฟนแฟนนี่นี่คือเป็นเข้ามาสิงร่างเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วแฟนเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเหมือนกันครับ
อ๋อผู้ชายเหมือนกันอ๋อแล้วพอต้องมาด้วยกันอะเคมีมันต้องปรับจูนยังไงบ้าง
อ๋อยิมยิมรู้สึกว่ายิมกับเปรมเคมีดีตั้งแต่ตอนที่เรา cast
อืม
cast cast ร่วมกันแล้วครับรู้สึกว่าคนนี้แหละอยากอยากเล่นกับคนนี้อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่คู่กับเปรมครับ
ใช่เพราะว่าตอนที่ cast ผมก็รู้สึกว่าคือมันคัดเยอะมากครับแบบว่าถึงร้อยไหมแบบว่าแบบคนไม่แบบว่าคนเยอะมากจริงๆครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คือแต่ละแต่ละคนที่แบบขุนเขาก็คือมีขุนเขาเป็นสิบคนมีคิมเป็นสิบคนมีปลื้มเป็นสิบคนเนี่ยครับแล้วก็กว่าจะ match มาเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่าเห็นคนเนี้ยเล่นตั้งแต่กลางวันนะครับรู้สึกว่าเอออยากคู่กับเขาจังจนมาคัดมาเรื่อยๆจนได้คู่กับเขาในตอนเย็นแล้วสุดท้ายเราก็ได้ได้เล่นด้วยกันก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
อ่า ซึ่งก็เห็นเขามาแต่กลางวันซึ่งเรามาตั้งแต่เช้า
ใช่ครับ
เราก็คือเห็นเขา
ไม่ไม่มามาเช้ากันทุกคนครับใช่ครับใช่
ออกมาด้วยกันทั้งคู่อ๋อแล้วก่อนก่อนจะมา
อะไรอะไร
match กันก็คือตอนเย็น
ใช่ครับใช่
ใช่ครับตอนเย็นเลยครับ
อะไรที่ทำให้แบบว่าเห็นตอนนั้นแล้วคิดว่าเอออยากเล่นกันทั้งสองคนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งอะครับแบบว่าดูดูมีอะไรดูมีทักษะอะไรบางอย่างรู้สึกว่าถ้าเราได้เล่นกับเขาอะเราจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแน่นอน
อืม
ใช่ครับ
เขาส่งมาขนาดนี้เราก็ต้อง
ยิมยิมใช้ sense ครับยิมรู้สึกว่ามองเขาแล้วเขารู้สึกว่าอยากร่วมงานกับคนนี้อยากเล่นกับคนนี้ครับ
อื ด้วยความที่เราเป็นเรื่องแรกเปิดโปรเจกต์กดดันไหมครับ
โอ้กดกดดันครับแต่ว่าในความกดดันคือแบบเราก็เต็มที่มากๆเนาะ ก็หวังว่าแบบทุกคนจะแบบชื่นชอบในตัวยิม-เปรมแล้วก็ในทุกๆเรื่องเลยครับ
อันนี้เราได้ดูบ้างแล้วหรือยังของเรา
ดูแค่ประมาณยังไม่ได้ดูตัดเลยครับดู teaser ทุกคนเลยครับ
ดู teaser พร้อมกับทุกคน
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างพอเห็นเราแล้วอืมยังไง
โอ้ เราภาพภาพที่ตอนเล่นเรามาทุกอย่างเลยครับยิมรู้สึกว่ายิม อินมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนอินเหมือนที่ยิมอินเหมือนกันนะครับ
เห็นว่าดราม่าร้องไห้กันฉ่ำเลยใช่ไหม
โอ้ร้องไห้ทั้งทั้งวันเลยครับยิมนะครับยิมร้องไห้ทั้ง
ช่ำ
เออ
วันเลย แล้วจำได้แบบตาบวมจนถึงอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมทั้งคู่เลยไหมอ่ะบทร้องไห้เยอะแบบดราม่าอะไร
หนักเหมือนกันครับ
คือหลักๆแล้วพี่ยิมจะร้องไห้เยอะกว่าเพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกว่าเขาเขามาโดยที่เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขามีภารกิจที่จะมาจีบผมผมยังไม่รู้เรื่องอะไรผมก็หลั่นล้าของผมผมก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนก็ ไม่ไม่มีอะไรมาตั้งสองปีแล้วอะผมก็กำลังจะ move on ได้อยู่แล้วอะแต่สุดท้ายพอของพอเลเวลของผมมันมาถึงมันก็ดราม่ามันก็หนักอยู่เหมือนกันครับ
อ่ะอย่างไรคนมองว่าสอง อี พี มันน้อยเออจริงๆมันจะกระชับแค่ไหนพอเราดูแล้วคนจะเข้าใจจะรู้เรื่อง
มันสั้นไปไหมเออมันจะแบบในเรื่องมันมีอะไรไหม
จะอินหรือเปล่า
ไหม
อ่าเข้าใจแน่นอนครับตอนแรกผมรู้สึกว่า กลัวระยะเวลาในการเดินทางของตัวละครหรือว่าระยะ
รายละเอียด
รายละเอียดมันจะทำให้กว่าคนจะอินกว่าคนจะแต่พอคุยกันกับพี่ๆทีมงานหรืออะไรต่างๆแล้วมาดูวิธีการตัดหรือว่าตัวเนื้อเรื่องเองผมรู้สึกว่ามันกระชับแน่นอนแล้วก็เข้าใจในแบบคือคุณดูแค่สอง อี พี เนี้ยแล้วมันก็ จริงๆมัน feel แบบเหมือนหนังเนาะ
อิ่มอิ่มแน่นอนผมว่ารู้สึกว่า
ใช่
เรารักในตัวละครสองตัวเนี้ยผมหวังว่าทุกคนก็คงรักในตัวละครสองตัวนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วแล้วคือในสองอี พี เนี้ยก็เข้าใจแน่นอนครับ
ใช่
แต่เดี๋ยวมันจะมีแบบ
อ่ะ
uncut ในไอซีอีด้วยใน uncut มันเป็นยังไง
อืม
<laughs>
ก็ก็ดูเดือดอยู่ครับก็ตามชื่อเลยครับคาสโนวาครับ
เออ
ดูเดือดคือ
โอ้โ
เอ็
ดูเดือด
ห
นซี
ขนาดไหนเออ
เอ็นซีใช่ครับก็
มี เอ็น ซี ด้วยครับ
เอาง่ายๆว่าพวกผมอินกันแล้วอะ
เออ
อ้าวอย่างนี้ต้องอันนี้เลยถ้า
โอ้
เอาเอาก็เห็นอินไง
ตัวอย่างตัวอย่าง
เอาเหรอ
โจ
มันยังไงบ้างไหนไหนไหนลอง spoil ให้พี่ฟังสามสิบวิมา มันเป็นยังไง เอ็น ซี ถ้าจากแบบว่าใน uncut
อืม เอ็น เอ็นซีของเราน่าจะเป็นแบบ เอ็น ซี ในที่สาธารณะมั้งครับ
เออ
เอ็น ซีที่สาธารณะ
อืม
คนอื่นบนเตียงโซฟาอะไรไม่
อ่าใช่พูด
เราสาธารณะเลยครับ
ก็คือป้ายรถเมล์อย่างนี้เหรอ
ก็ถูก
เราต้องรอลุ้นครับต้องรอลุ้น
สาธารณะไง
ไม่แต่ก็ใกล้เคียงนะ
อ่า
ไม่อินพออย่างนี้หรอ
อะไรนะ
ใกล้เคียงน้องบอก
ป้ายรถเมล์ก็ใกล้เคียงก็คือไงริมฟุตบาท มันเป็นยังไงบ้างถ้ามันเป็นแบบฉบับ uncut ที่ทุกที่ในทุกอีกสิบอีกสิบเรื่องมันไอ้สิบเอ็ดเรื่องมันก็ต้องมีใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง spoil ดิถ้าคนจะต้องดูในไอชีอี
ผมรู้สึกว่าความน่ารักของมันอยู่ ความ spoil ของมันอยู่ตรงความน่ารัก
อืม
ผมรู้สึกว่าแล้วเราก็แค่สอดแทรก เอ็น ซี จริงๆมันไม่ไม่ได้อะไรแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ คือถ้าไม่มี uncut มันก็ ไม่ได้อ่ะ
ขาดอรรถรสไปนิดนึงของซีรีส์วายแต่ของเรายืนยันว่าเราในที่สาธารณะแน่นอน
ใช่ใช่ ครับ ครับผม
มากน้อยแค่ไหนไปดูใน
<laughs> ไอฉีได้เลยครับ
ไอชีอีครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากเนื้อฝากตัวฝากซีรีส์ฝากโปรเจกต์นี้และช่อง
ครับ ก็ยิมก็ครับฝากยิมกับเปรมครับในเกิดใหม่อีกครั้งเป็นคาสโนวานะครับแล้วก็ ฝากทุกๆเรื่องเลยในโปรเจกต์ My Universe ครับก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ อมรินทร์ทีวีครับแล้วก็ ไอ ชี อี ครับ
ครับผมเปรมก็อยากจะฝาก My Universe Project ทั้งโปรเจกต์เลยนะครับ ทั้ง สิบสอง เรื่อง สิบเอ็ด คู่ครับ แล้วก็ฝากเรื่องของเปรมกับยิมด้วยครับ ก็ทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากๆ อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ได้เห็นถึงคุณค่าของเวลาแล้วก็ความรักอย่างที่พูดไปอย่างที่อยู่ในเรื่องมันมีค่ามากจริงๆครับ ก็ฝากด้วยครับอมรินทร์ทีวีแล้วก็ไอฉีอีครับผม
ไอ ชีอีครับ
On air นะ on air
ตอนแรก
On Air
on air ตอนแรกนะครับ ยี่สิบ สิงหาคมครับ เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้าครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ